ไปค่ะพี่น้องกำลังเดินทางนะคะ แห่ขบวนแห่กฐินค่ะบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง จากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปวัดพี่น้อง โอ้โอ้นั่นน่ะย่า <laughs> มันหนีบไปอยู่ ไม่เอาหนีบใส่น่ะ แม่ เอาหนีบใส่ให้เพิ่นหนีบใส่ให้เพิ่นนั่นน่ะ หนีบ <laughs> หนีบหนีบหนีบจึงไหนมันจังสิอยู่ มันปิวหลุดพี่น้อง เพื่อขบวน <laughs> ถ้าพูดเขาเต้นลัดไว้เลยไม่ได้มาไง
รถแห่ยังมาไม่ถึงเลย
ค่ะเขาเต้นอันนี้ไว้ไง
เจ๊หมู
ใช่ค่ะ
ดูตลอดเจ๊หมูถ่ายไลฟ์สดหน้าเวที
<laughs> ใช่ไหมคะ
ไปจานดูตลอดว่าพอดูปั๊บ
ขอบคุณค่ะ อันนี้หนูก็กำลังถ่ายไปลงแล้วนี่ <laughs> ฝากดูด้วยนะคะ อันนี้มาจากที่ไหนนะคะ
แม่ยังออกมาจากกลุ่มบ้านพัก
กลุ่มบ้านฮะกลุ่มมาจากกรุงเทพเลยใช่ไหม ไม่นี่ค่ะมารถตู้มาหลายคันโอ้สวยมากเลยพี่น้องเมืองพี่ สวยมากค่ะสวยมาก
ถ่ายรูปเก็บไว้
<laughs> รุนอีกแล้ว <laughs> เออ
ร่วงแล้วไว้ที่คอไม่รู้มันร่วง
นู่นของฝั่งนู้น อันนี้ ไปพี่น้องไปพาไปเบิ่ง ขบวนทิ้งไก่ โอ้ย สวัสดีค่ะ สนุกไหมสนุกไหม <laughs> อันนี้ช่องเจ๊หมูนะคะช่องเจ๊หมู ขอถ่ายลงหน่อย
เจ๊หมูเจ๊หมู
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายไปลงเดี๋ยวถ่ายไปลง
ลูกสาวไปขึ้นรถแห่แล้วนะ
<laughs> อะไรนะคะ
น้องอุ้มไปขึ้นรถแห่แล้วนะ
อะไรนะ
น้องอุ้มไปขึ้นรถแห่แล้วนะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะไป ตามรถแห่
ไม่ขึ้นรถแห่
อานนท์ ค่ะฮะ ไม่ไอเพชรละเพิ่นเพชรละเพิ่น เขาเต้นรัดไป ไปพี่น้องไปภาพ ขบวนห้างกันไปห้างไงค่ะ พูด แม่ เพิ่นเต้นรัดรถแห่ไปก็เลยไปมาไง แต่น้องอิงไปหอดพูดแล้วค่ะพี่น้องแม่น ฮะ เอาย่างออกก่อนสิเลี้ยวเบิ่งให้ย่างออกก่อนสิเลี้ยวเบิ่งให้อย่ามันหนก <laughs> หันไปมาได้หันไปมาได้ไหม ยอดหยังเอาลงมาข้างล่าง อันนี้เป็นของสาวหน่อย เอาต้นสมทบต้นดอกเงินนะคะพี่น้องผู้ใดอยากสมทบมานี่นะนี่ไป มันล่มแห้งค่ะพี่น้องก็ปิว เราเบิ่งซอยกัน <laughs> เพราะว่าทางพุ่น ไอ้ก็สิห่างกันไอ้ เพิ่นไอ้นั่นไหมเพิ่นเต้นลานรถแห่ไว้พี่น้อง โอ้
มันหนีบ่อยู่เนาะ
เออ <laughs> เอาหนีบใส่เนี่ย คือหมายเพิ่นหนีบใส่ให้
ไม่หนีบวัดโลดมันบ่อยู่คือเก่า
เอาหนีบ หนีบไปหนีบไปโลด <coughs> เบิ่งเอา
คือบ่หนีบ
เนี่ยค่ะ ไป ยัง
แนมเด้อ
เออเดี๋ยวสิเนม <laughs> เพิ่นเต้นลั่นรถแห่ไว้ซะแล้วมันบ่ว่าไง พ่อสวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นไปตามรถแห่ ห่างกันไกลหัก โอ้ไปอยู่อย่างไหนก่อน <laughs> ไปอยู่อย่างหัน <laughs> พี่เสียดานะคะพี่เสียดา เจ้าพี่ดา <laughs> มาเด้อมาเด้อไปเต้นรถแห่ ห่างไกลนะพี่น้อง ไปติดร้านแห่ไปเบิ่งสิซองไปเบิ่งปูน
ไม่ได้เชียร์น้ำเขา
<laughs> ไม่ได้ ฮะ
เสื้อ
เสียแจกบ่ คุณ
เขาโฮมกัน
คนหลายเอาโฮมไม่เหลือ
เขาโฮมกัน
<laughs> ห่อนอยู่ด้วยเนาะ ใจ โอ้อัน <laughs> มันติดมาอยู่หรือหลายเที่ยว ติด มันหลวม
แห้ง
มีแนวมัดบ่มัดไว้ในเปียง มันปิวคากโพด เออ ขอดไว้รถเนาะ <laughs> ถ้าพูดกันก่อนเอาขึ้นกัน อันนี้ก็ลุ้นเรื่อยนี่ฮะต้องแง่น้ำก่อนเออ ต้องแนมตลอดเลย ต้นดอกเงินของแท้พี่น้อง เนี่ยค่ะโอ้ประเทศมาโอ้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  เออ แม่นค่ะผู้ใดย่างตามข้างหลังก็แนมซะกัน โอ้ยหลาไปฮอดไกลแล้วคุณอู้ พูดค่ะพี่น้อง <laughs> วัด <coughs> ลมแห้งเมื่อคืนนี่ก็อากาศเย็น อุ้ยโต๊ะอีกเหรอยาย
เป็นหยังดอกไปไป
เอาใส่ไป มันลมแห้งเสร็จแล้วเนาะ มีบ มีบใส่ ต้องพับต้อง อุ้ยไหนอีกแล้วอีกแล้ว ไปอยู่กลางไหมเหรอนี่
แม่นบ่
แม่น
อยู่ไส
นั่น
ไปบ่เลย
เสียบเอาเสียบไปเลย เสียบไปโลด
ดึ
งไว้ดึงออกเลยก็ได้
ไปโลดถือว่าเสร็จละ
เอาไปที่ไหนเดี๋ยวแน่หมอ
<laughs>
ที่เคยล้นน่ะ
อันเก้าเก้าเลยดิ ต้องเปลี่ยนช่องบ่ เออ เปลี่ยนพี่น้องแล้วกำลังเดินทางไป เจอกันพุ่นละเด้อจักหน่อยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆนะคะ เฮากะ รถแห่กะพุ่นละเด้อไกล <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กันนะคะ